สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ มีเพื่อนซี้กันคู่หนึ่งนะครับ ได้เดินไป นะเดินไปด้วยกันนะครับ เกิดมีการพูดคุย นะอาจจะมีการถกเถียงกันนิดหน่อย เกิดความไม่พอใจนะ เพื่อนคนหนึ่งก็ ด้วยความโกรธเนาะ ก็ตัดสินใจที่ ไม่รู้ว่าตัดสินใจหรือเปล่านะ อาจจะไม่ใช่ตัดสินใจหรอกนะ ก็ตบหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะ คนที่ถูกตบหน้าไปก็ เฮ้ย มันตบหน้าเราทำไมเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร นะ สิ่งที่เพื่อนทำนะ คนที่ถูกตบหน้าก็ ก็เขียนนะ เขียนสิ่งที่เพื่อนทำเนี่ยลงบนพื้นทราย แล้วเขาก็เดิน ไปด้วยกันต่อ นะ ในขณะที่ ในความคิดเนี่ยก็อาจจะ เขียนไปแล้วไม่เป็นไร ก็เดินไปต่อ และเมื่อไปเจอธารน้ำนะครับสองคนนี้ก็ลงไปแล้วก็เล่นน้ำด้วยกัน ปรากฏว่านะ เพื่อนคนที่ถูกตบหน้าเนี่ย นะ ไม่รู้ว่ายน้ำมีท่าไหนนะ ไปตรงน้ำแล้วเกือบจะจม นะเพื่อนก็ รีบว่ายน้ำลงไปแล้วก็ดึง เพื่อนคนนี้ขึ้นมา เพื่อนคนนี้พอได้รับการช่วยเหลือก็ เฮ้ย ทำไงดีนะก็มองเห็นโขดหินนะก้อนหินใหญ่ๆ เขาก็ ใช้นะครับเขียนนะใช้หินเนี่ย ขีดลงไปบน ก้อนหินใหญ่ๆนั้นนะพูดถึงสิ่งที่เพื่อนช่วยเขา นะ ขณะที่เดินไปต่อเนี่ย คนที่เป็นผู้กระทำทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยก็แปลกใจไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เพื่อนเขียนลงบนทรายอันนี้เขียนบนหินเพราะอะไร นะก็ถามเพื่อนบอกเฮ้ย เราไม่เข้าใจ ทำไมนายต้องเขียนเราทำอะไรก็แล้วแต่นายต้องเขียนลงบนพื้นทรายลงบนหินมันมีความหมายอะไร นะเพื่อนก็บอกว่าอ๋อ เมื่อ คนที่เรารักอ่ะเพื่อนเราทำร้ายเราเราจะเขียนลงบนพื้นทรายเพื่อว่าเมื่อสายลมมันพัดมา แล้ว นะการสิ่งที่เพื่อนทำผิดต่อเรา มันก็จะถูกลบไป แต่สิ่งที่เพื่อนทำสิ่งที่ดีต่อเรา เราจะสลักมันไว้บนหิน เพราะว่าเราจะจำสิ่งที่เพื่อนทำสิ่งที่ดีกับเราเท่านั้นเนาะเมื่อคิดถึงสำหรับพระคำพระเจ้านะครับ ในเอเฟซัสบทที่สี่นะข้อที่ ข้อที่สามสิบสองบอกว่าท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น นะเรื่องที่ไม่ดีให้เราอภัยต่อกันเนาะอย่าไปจดจำแต่สิ่งที่ดีให้เราจดจำไว้นะพบกันใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ พระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ